สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/bigglive บอกและเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ วันนี้เราอยู่ในงานเปิดตัวของคอมพิวเตอร์จากทาง Lenovo อีกครั้งหนึ่งนะครับ และแน่นอนครับว่าในครั้งนี้มันก็ไม่ได้มาธรรมดา เพราะว่ามันเป็นตระกูล ideapad ซึ่งหลายคนนั้นก็มองหาอยู่นะครับ ในปี 2022 นี้จะมีรุ่นไหนที่เปิดตัวบ้างนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามารับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ เอาละครับนี่ก็คือเครื่องแรกที่เราจะมาสัมผัสกันนะครับนั่นก็คือ ideapad Slim 3i และ ideapad Slim 3 นะครับ มันแตกต่างกันที่กลุ่มพลังเป็น AMD แล้วก็ Intel นะครับ แต่ว่าตัวที่เราอยู่กันนี้ก็เป็นกลุ่มพลังเป็น Intel นะฮะก็แน่นอนครับว่าจุดเด่นของมันนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยโอ้โหเป็นวัสดุโลหะนะครับ แต่ว่าทางทัชซีนะครับเป็นวัสดุแบบ พลาสติกธรรมดานะครับ แต่ว่าเน้นความแข็งแรงทนทานนะครับ ข้อดีมันก็คือมีระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับ โอ้โห คอมพิวเตอร์สมัยนี้ยังมี card reader ให้อยู่ แล้วก็มี USB A นะครับ ถัดไปฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีนี่ครับ เป็นช่องเสียบนะครับ เป็น USB นะครับ Full Function คือเสียบได้ทุกอย่าง แล้วก็จะมี ตัว HDMI นะครับ แล้วก็ USB A ย้ำไว้ก่อนนะครับ มันชาร์จไฟด้วย USB Type C ได้นะครับ โดยแน่นอนครับว่ามันก็จะมีอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือสามารถที่จะเปิดปิดเว็บแคมได้นะครับ แต่ว่าในตัวเว็บแคมนั้นจะเป็น 720p อยู่ แล้วก็คีย์บอร์ดนั้นค่อนข้างที่จะใหญ่กำลังดีนะครับ ในเรื่องของการกดและสัมผัสนั้นค่อนข้างที่จะทำได้ง่ายอยู่นะครับ ราคาของมันเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณช่วง 18,490 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น AMD นั้นก็จะถูกมาหน่อยหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับก็คือเป็นรุ่น ideapad Slim 5 นะครับ ก็จะมีทั้ง AMD และ Intel นะครับ อันนี้คือตัวของ Intel นะฮะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็น AMD นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นวัสดุเป็นโลหะทั้งหมดแล้ว โอ้นี่ผมถือยังรู้สึกเบาอยู่เลยนะครับ ก็จะมีนี่ครับพอร์ตเป็น USB Type C ทั้งคู่นะครับ แล้วก็เป็น HDMI นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบหูฟังมาให้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องสืบนะครับว่ามีอะไร ก็จะมีนี่ครับเป็น USB Type A ทั้ง 2 พอร์ต แล้วก็มี card reader มาให้ด้วยโหตำแหน่งลำโพงนั้นค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวนี้ไม่มี card reader นะครับ เอาขออภัยครับ ตัวนี้ไม่มีระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับ ก็จะเป็นแบบ plain ๆเลย แล้วก็จะมีเว็บแคมเพิ่มความละเอียดนะครับ เป็น Full HD แล้วนั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียกได้ว่า จัดเต็มแล้วก็ราคานะครับ AMD นั้นเริ่มต้นอยู่ที่ 22,000นะครับ ประมาณช่วง 22,000ถึง23,000นะครับ และถ้าเป็น Intel นะครับ ก็จะไปอยู่ที่ประมาณ 26,990 บาทนะครับ ก็ตัวนี้ที่เห็นเนี่ยจะเป็นสเปคตัวท็อป แต่ว่าถ้าใครอยากได้ของใหญ่ที่แรงกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันกับอีกตัวหนึ่งที่อยู่ฝั่งนี้กันครับ มันคือ Lenovo นะครับ ตัว ideapad Slim 5i Pro และ 5 Pro นะครับ โดยเขาบอกว่าจะขายในรุ่นของ AMD ก่อนก็คือ 5 Pro นั่นเองครับ ทำไมมันถึงโดดเด่นนะครับ ก็เนี่ยครับ นี่แค่เริ่มต้นนะ นี่แค่ตัวเริ่มต้นจะเป็น GTX นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวท็อปนะครับ RTX ตัวนี้เป็น 3050 Ti นะครับ ก็แน่นอนว่ามันออกแบบเพื่อเกี่ยวกับเรื่องของการตัดต่อแล้วก็การทำงานนะครับ ดังนั้นพอร์ตชาร์จนะครับ มันเลยไม่สามารถใช้เป็นแบบ Type C ได้นะครับ มันก็เลยต้องเป็นพอร์ตแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี HDMI มี USB แบบ Type C Full Function อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Card Reader เหมือนกัน แล้วก็จะมีUSB ที่เป็น Type A นะครับ มาตรฐาน 3.2 ก็เรียกได้ว่าสเปคจัดเต็มมาก แต่ราคาของมันก็เบาๆนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 36,990 บาทสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอพูดเลยนะครับว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของ Lenovo เช่นเดียวกัน ติดตั้งมาให้ทั้งระบบ Iris Scan นะครับ ตรงนี้แล้วก็มีเว็บแคมความละเอียด Full HD แล้วก็หน้าจอนะครับเป็นแบบ 120 Hz นะครับ แล้วก็มีสีสันที่ตรงก็เรียกได้ว่า Creator สามารถทำงานได้ทันทีสำหรับคอมพิวเตอร์ทั้งคู่นี้นั่นเองครับ อย่างไรก็ตามถ้าใครสนใจตอนนี้ก็เริ่มวางจำหน่ายกันแล้ว แต่ที่สำคัญนะครับ อันนี้ต้องชื่นชมกับ Lenovo อีกข้อหนึ่งก่อนที่จะไปรุ่นต่อไปนะครับ คีย์บอร์ดเนี่ยสัมผัสค่อนข้างดีนะฮะ เนี่ย คือตัวเมื่อกี้นี้ที่ดูนะครับเป็น ideapad Slim 5 นะครับก็ว่าดีแล้ว ในตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่เหมือนกันครับ และมาถึงตัวนี้ครับ ideapad Flex นะครับ ก็เป็นแบบพับได้นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่ก่อนที่จะไปถึง Yoga Series ที่เป็นแบบพับได้ ตัวนี้คือตัวเริ่มต้นนะฮะ จุดเด่นของมันก็คือนี่ครับ ก็จะเป็น ชาร์จไฟนะครับ USB Type C แล้วก็เป็นแบบเสียบธรรมดาก็ชาร์จได้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นที่เก็บปากกานะครับ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมี USB Type A มาให้นะครับ พร้อมกับมี card reader มาให้ด้วย แล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ทั้งหมดหลากหลายรูปแบบได้เช่นเดียวกัน หน้าจอนะครับเป็นแบบ touch screen นะครับ เนี่ยก็สามารถที่จะทำงานอะไรต่างๆได้ แล้วก็สามารถวาดเขียนผ่าน Active 10 ได้ด้วยนะครับ ราคาของมันนั้นก็ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าอาจจะดูเดือดกว่าตัวของ 2 ตัวนี้พอสมควร แต่ถามว่ามันน่าใช้ไหม มันก็น่าใช้อยู่ครับ แล้วก็มาถึงรุ่นสุดท้ายนะครับ นี่มันคือรุ่นนี้ครับ ideapad Duet 5i นะครับ ก็แน่นอนครับว่ามันก็เป็นแท็บเล็ตนั่นเอง เราสามารถที่จะต่อเชื่อมกับคีย์บอร์ดนี้ได้นะครับ คีย์บอร์ดของมันนะครับกับ Active Pen ที่สามารถเก็บนะครับ ก็คือสามารถที่จะเป็น magnet ติดกับตัวของ ด้านบนได้นะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดตรงนี้สามารถใช้งานได้ 2 ฟังก์ชันนะครับ คือเป็นการเสียบนะครับ และก็สามารถที่จะต่อแบบบลูทูธได้ นั่นหมายความว่าไม่ได้เสียบกับเครื่องก็สามารถพิมพ์งานได้นั่นเอง จุดเด่นจุดหนึ่งนะครับของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ก็คือทำ material ทางด้านนี้นะครับ เป็นวัสดุรีไซเคิลนะครับทำจากขวดน้ำแน่นอนครับ มันก็จะให้ผิวสัมผัสที่เนียนมือแล้วก็เรียบง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แป้นพิมพ์ก็ไม่ได้แตกต่างจากตัวของ IdeaPad ใดที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันมี USB Type C 2 อันนะครับ ซึ่งเป็นแบบ Full Function และก็อีกฝั่งหนึ่งมีแค่ปุ่มเท่านั้น แล้วก็เป็นลำโพง นะครับ อยู่ รอบตัวเครื่องแบบนี้ ก็เรียกได้ว่า โอเคนะ โดดเด่นดี แล้วก็แถมยังมี stand ที่สามารถปรับระดับได้หลากหลายรูปแบบเช่นเดียวกันครับ ก็ถือว่าเป็นอีกแท็บเล็ตที่น่าใช้อยู่ โดยราคาของมันนะครับ ก็เริ่มต้นที่ช่วงประมาณ 30,000 บาทนั่นเองครับ เอาละครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของตัวที่เปิดตัวในวันนี้สำหรับในส่วนของ Lenovo ideapad Series นั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าสเปคของมันค่อนข้างที่จะครบ แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายสเปคเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโน้ตบุ๊ก mainstream โน้ตบุ๊กพับได้โน้ตบุ๊กแบบถอดได้และอื่นอีกมากมายนั่นเองครับ แล้วก็สามารถเลือกซื้อแล้วก็วางจำหน่ายได้แล้วตอนนี้นะครับ แต่ว่ายกเว้นรุ่นเดียวก็คือ IdeaPad Pro 5i เท่านั้นที่จะต้องรอกันต่อไปนะครับ ก็ จบเท่านี้แล้วกันสำหรับในการพาทดลอง แล้วเราจะได้รีวิวรุ่นไหนก็รอติดตามชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงใน facebook.com/bigglive ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นรอติดตามชมนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ